แล้วมาลาเรียที่รุนแรงเนี่ยมันจะขึ้นไปที่สมองด้วยทำให้สมองเนี่ยมีการ อักเสบแล้วก็ขาดเลือดแล้วก็เลือดออกในสมองขึ้นและทำให้เกิดการเสียชีวิตได้มากที่สุดโดยเฉพาะในเด็กและคนแก่
อืม ครับ
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม
ประเทศไทยจริงๆแล้วโอกาสเกิดมาลาเรียน้อยมากนะครับอยู่ที่
เอาไข้จับสัน
0.36 นะครับแล้วก็อัตราการตายในประเทศไทยก็น้อยมากเลย
อืม
น้อยกว่า 0.01 ในแสน นะครับ
อืม
มาลาเรียเนี่ยเด่นที่แอฟริกาอีกแล้ว ประเทศเอเชียยุโรปน้อยมากเลยนะครับคนที่เสี่ยงที่สุดก็คือเหมือนเดิมเด็กกับคนแก่ ยุงกัดคนติดเชื้อแล้วยุงก็ไปพัฒนา ตัวเช
เนี่ยนักเรียนื้แพทย์
อเนี่ยก็จะพัฒนาในตัวยุงแล้วพัฒนาถึงระดับหนึ่งมันจะมากัดคนแล้วค่อยติดเชื้อในคนได้
ครับ
พื้นที่ที่มีการระบาดเยอะสุดในประเทศไทยก็จะอยู่แถวแถวภาคตะวันตกครับกาญจนบุรีตาก
อืม
นะครับตะวันออกก็จะเป็นสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ ชลบุรีตราดระยอง
พวกนี้จะอยู่ในป่าดิบชื้นหรือเปล่าหรือไม่เกี่ยว
ตรา ดใช่ชอบอยู่ในป่าครับ เพราะยุงอันนี้เป็นยุงก้นป่อง และพอติดเชื้อในมนุษย์เสร็จแล้วเนี่ยช่วงที่มีอาการก็จะทิ้งช่วงเวลาหนึ่ง นะครับประมาณ1สัปดาห์แล้วก็ค่อยมีอาการนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีไข้หนาวสั่นกลางคืนนะครับแล้วก็อาจจะมีอาการตับอักเสบอะไรเงี้ยได้บางคนก็รุนแรงตัวเหลืองได้อาการทั้งหมดของมันก็คือไข้ปวดเมื่อยตามตัว
อืม ครับ ตับอักเสบเลยเหรอ
ตับม้ามโต
ครับ
นะครับอาจจะมีไอได้บ้างนะครับถ้าตั้งครรภ์อยู่ลูกก็จะตัวเล็กหรือแท้งได้ถ้าในเมืองแทบจะไม่มีเลย เพราะยุงแบบนี้ไม่ชอบอยู่เมือง แต่ที่เรากลัวที่สุดก็คือ
ซีเรบรัลเหรอ
ที่แอฟริกาเนี่ย จะมีการติดเชื้อมาลาเรียรุนแรงแล้วก็พบว่าเด็กน่ะเป็นกลุ่มที่อันตรายที่สุด นะครับ
ครับ
แล้วมาลาเรียที่รุนแรงเนี่ยมันจะขึ้นไปที่สมองด้วยทำให้สมองเนี่ยมีการ อักเสบแล้วก็ขาดเลือดแล้วก็เลือดออกในสมองขึ้นเขาเรียกว่า cerebral malaria นะครับ
อืม
ซึ่งกลไกการเกิดก็คือเกิดการอักเสบของชั้นเยื่อบุ ผนังหลอดเลือดในสมอง
ครับ
แล้วทำให้สมองเนี่ยมีการ อักเสบ
ครับ
จุดเลือดออกแล้วก็มีปัญหาเรื่องของมาลาเรียขึ้นสมองได้
ครับ
อืม
และทำให้เกิดการเสียชีวิตได้มากที่สุดโดยเฉพาะในเด็กและคนแก่
ครับ มาลาเรียนี่รักษาหายขาดได้ไหมครับ
ใช่ครับก็จะมียาให้กินด้วยครับแต่มีหลายเป็นชุดๆของมัน
หายขาดใช่ไหมครับ
ยามาลาเรียมันจะมี เชื้อหลายชนิด ยาแต่ละชุดไม่เหมือนกันครับ แต่จริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยเคยขึ้นชื่อว่าเป็นดงมาลาเรียดื้อยา
อ๋อ
อืม
อืม
ใช่ ถ้ามาประเทศไทยแล้วติดไปเนี่ยต้องได้ยาพิเศษซึ่งก็จะใช้แล้วก็จะได้ประสิทธิภาพมากขึ้น
อ๋อ
ในชาวต่างประเทศที่มาเที่ยวประเทศไทยอะครับถ้ามาในดงที่มีมาลาเรียเนี่ยบางคนจะกินยาป้องกันไว้ก่อน
อืม
อืม
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม